สวัสดีค่ะ ร้าน Make Race Shop ค่ะรีวิวสินค้ากับรถ Mercedes-Benz W212 นะคะ ติดตั้งเป็นตัวกุญแจรีโมท Keyless Start ค่ะ ติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยแล้วค่ะดูหน้าตาของตัวรีโมทกันนะคะ จะเป็นตัวรีโมทตรงรุ่นค่ะ หน้าตาสวยงามนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานค่ะจะเป็นระบบ Keyless นะคะล็อกคลายล็อกอัตโนมัติค่ะมาดูการใช้งานกันค่ะ เพียงถือรีโมทเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะ เราจะทำการคลายล็อกให้อัตโนมัติค่ะ สังเกตจากไฟรถที่กระพริบเมื่อสักครู่นะคะ ทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ลองถือรีโมทออกห่างจากตัวรถกันดูนะคะ รถทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สังเกตจากตัวไฟกระพริบเมื่อสักครู่นะคะ รีโมทเรามาดูฟังก์ชันการสั่งสตาร์ทจากตัวรีโมทกันนะคะ สามารถสั่งสตาร์ททางไกลจากตัวรีโมทตรงรุ่นได้เลยค่ะ เพียงกดคลายล็อกก่อนนะคะ แล้วก็กดเป็นตัวล็อกค้างไว้ได้เลยค่ะ รถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สังเกตจากตัวไฟหน้ารถนะคะ ค่ะรถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เราสามารถกดล็อกได้เลยค่ะ เราจะทำการล็อก ให้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่ลงทำธุระนอกรถจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านค้าต่างๆนะคะ สามารถกดล็อกได้เลยค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้อยู่ เป็นฟังก์ชันการสั่งการดับสตาร์ทนะคะ สามารถกดจากรีโมทได้เช่นเดียวกันค่ะเพียงกดปุ่ม ล็อกค้างไว้ได้เลย ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของตัวปุ่มสตาร์ทภายในตัวรถกันนะคะ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามนะคะ การใช้งานค่ะ ถ้ากด1ครั้งนะคะ จะเป็นไฟ TC ค่ะ จากหน้าเรือนไมล์นะคะ กดอีก1ครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟ on ค่ะ ตัวแอร์กับเครื่องเล่นจะทำงานนะคะ กดอีก1ครั้งค่ะ จะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ ใช้งานสะดวกสบายเหมือนระบบเดิมเลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันสั่งสตาร์ทค่ะ เพียงเหยียบเบรกแล้วกดที่ตัวปุ่มได้เลยค่ะ1ครั้งค่ะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นกุญแจเสียบเหมือนเดิม ปุ่มสตาร์ทก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพียงเหยียบเบรกแล้วกดที่ปุ่มได้เลย ทำการออกสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ รถคันนี้นะคะ ติดตั้งพร้อมเป็นระบบกันขโมยในตัวค่ะ ถ้าเรากดล็อกรถนะคะ แล้วเกิดการคลายล็อกอย่างไม่ถูกต้องค่ะ คือการนำรถเข้าไป เดี๋ยวมันจะเป็นการปิดประตูจากด้านในออกมานะคะ จะเป็นเสียงการขโมยดังค่ะ หมายถึงการขโมยดังนะคะ กดที่ตัวปุ่มค่ะ จะไม่ติดนะคะ ตัวไฟปุ่ม สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ มาถึงฟังก์ชันการเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ สามารถ control จากตัวรีโมทได้เลยค่ะเรากดตัว เปิดฝาท้ายค้างไว้ได้เลย ทำการเปิดฝากระโปรงท้ายเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จะเป็นตัว Keyless ล็อกคลายล็อกอัตโนมัติ หรือว่าจะเป็นการสั่งสตาร์ทจากรีโมทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ จะเป็นเพจไลน์โทรศัพท์มือถือหรือ walk in หน้าร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ